จะต้มพะโล้ขาหมูทานหลายคนมองว่าไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไร เครื่องพะโล้สำเร็จรูปก็มี ใส่น้ำใส่ขาหมูตามด้วยเครื่องพะโล้ก็เสร็จ ถ้าทำแบบนี้เราจะได้ขาหมูที่เปื่อยเละไม่นุ่มหนึบไม่อร่อยแน่นอนครับ วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินชวนเพื่อนๆมาดูวิธีต้ม ทำยังไงให้ขาหมูนุ่มเด้งสู้ฟันสู้ลิ้นไม่เปื่อยเละ พร้อมวิธีเคี่ยวน้ำตาลทำสีโดยไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของพะโล้ขาหมูครับมีขาหมูครับเราเอากระดูกออกนะครับ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ครับ ไข่ต้มน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาเครื่องพะโล้สำเร็จรูป เป็นแบบซองแบบนี้นะครับเกลือป่นสามเกลือกระเทียมพริกไทยรากผักชีตำรวมกันละเอียดเลยครับ สำหรับขาหมูก่อนที่เราจะนำไปต้มนะครับ เราจะนำมาทอดก่อน ถามว่าทำไมต้องทอดก่อน ขาหมูถ้าเรานำไปต้มเลยครับต้มแล้วมันจะเปื่อยยุ่ย มันจะไม่นุ่มหนึบ มันจะเปื่อยเละหนังก็จะแตกหลุด ถ้าใครที่เคยไปทานขาหมูบางที่นะครับ อาจจะอาจจะเคยเจอนะครับ คือเปื่อยครับแต่เปื่อยยุ่ยเปื่อยเละไปเลยพอทานแล้วแบบมันแย่ๆมันไม่อร่อยครับ เพราะฉะนั้นต้องนำมาทอด เพื่อให้หนังมันบีบรัดตัวให้น้ำมันมันบีบรัดตัวแล้วค่อยต้มแล้วก็ค่อยๆคลายออกไปครับ วิธีที่จะทำให้เปื่อย มีเยอะครับทำง่ายครับไม่ยากครับให้เปื่อยไวครับแต่เราไม่ได้แข่งไวกันครับ เราทำเพื่อให้มันนุ่มหนึบเวลาทานแล้วมันอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่มาแข่งกันทำแบบ ให้มันเปื่อยไวนะครับ เปื่อยไวไม่ใช่ปัญหาครับทำง่ายครับทำให้เปื่อยไวมีหลายวิธีครับ แต่เรามาทำให้มันนุ่มหนึบ แล้วมันจะทำให้อร่อยเวลาทานนะครับ นุ่มเด้งสู้ฟันสู้ลิ้นนั่นแหละครับวันนี้ผมเลาะมาเฉพาะเนื้อ ไม่ได้เต็มขานะครับไม่ได้มีคากิไม่ได้มีอะไรด้วยครับ ส่วนนั้นก็เอาไว้ต้มแซ่บไว้ทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่าทานไม่หมดครับอันนี้ก็เกือบกิโลแล้วครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดให้ควันขึ้นเลย ใส่น้ำมัน ให้เราใช้ไฟแรงในการทอดขาหมูเลยนะครับย้ำว่าเป็นไฟแรงนะครับ รอจนน้ำมันร้อนจัดแล้วก็ใส่ขาหมูนะครับ ระวังกระเด็นด้วยนะครับ ขาหมูนี่ต้องพักให้เสร็จน้ำก่อนนะครับ พอเราแล่เสร็จแล้วนะครับ มันก็มีแบบแล่สำเร็จแล้วที่ว่าเราไม่ต้องแล่แล่เองก็มีนะครับเป็นเลาะกระดูกเสร็จแล้วนะครับซื้อมาจากแมคโครครับ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาเป็นขาแล้วผมมาเลาะเองนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากเลาะก็มีแบบเลาะสำเร็จแล้วแบบเอากระดูกออกแล้วนะครับ ก็มาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ เวลาเรามาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ หรือมีกระเด็นบ้างก็คอยระวังนิดหนึ่งครับ ครับให้เราทอดด้วยไฟแรงๆนะครับ หนังมันก็จะหดตัว เวลาเราไป ต้มไปตุ๋นมันก็จะค่อยๆคลายออกมาครับ ทำให้หนังมันไม่แตก มันก็จะนุ่มหนึบนุ่มเด้ง ใครที่กลัวน้ำมันพืช ไม่ไม่ไม่ชอบไม่คิดว่าจะเป็นน้ำมันเอาไปต้มแล้วจะเป็นน้ำมันพืชลงไปด้วยนะครับ ทอดเสร็จแล้วแบบนี้ครับให้เราไปล้างน้ำผ่านน้ำได้เลยครับล้างน้ำมันออกได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าหมูจะจืดจะอะไรอีกนะครับ แต่ว่า มันนิดหน่อยครับเราทอดด้วยไฟแรงๆเนี่ยเราตักขึ้นมาก็แค่น้ำมันน้อยมากครับน้ำมันพืชน้อยมาก อย่าไปซีเรียสมันมากครับนิดๆหน่อยๆ เนี่ยครับทอดแล้วก็คอยคนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับอย่าให้มันอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งแล้วมันจะกระเด็นน้ำมันมันจะกระเด็น มันจะมีน้ำอยู่ด้านในมันแตกออกมามันก็กระเด็นนะครับ ครับทอดไปสักพักครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปเลยนะครับ ทอดอยากอยากให้รู้ว่าทอดประมาณไหนนะครับ นี่ครับขาหมูนี่เขาเผาไฟมาแล้วนะครับ เขาใช้แก๊สเผามาแล้วพวกขนพวกอะไรเราก็มาเก็บให้เรียบร้อย มาล้างมาถู อาจจะใช้เกลือนะครับตอนที่ถ้าเราซื้อมาเป็นขานะครับใช้เกลือถูด้านหนังมัน แล้วก็ล้างมันจะมีพวกกลิ่นสาบกลิ่นอะไรแบบนี้ครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นครับ ทำกินในพิถีพิถันนิดหนึ่งนะครับมันก็จะได้กินของอร่อยครับ ครับพอผมทอดมาประมาณนี้ครับจะเห็นว่าหนังหมูมันเริ่มเริ่มกระด้างนะครับเริ่มเป็นสีแบบนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนสีลงไปจากที่เราใส่ไปทีแรกนะครับเนี่ยครับประมาณนี้อันนี้คลิปไม่ได้ตัดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะตักพักได้เลยครับ นี่ครับ ตักไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ทอดขาหมูเสร็จแล้วให้เราเทน้ำมันออกครับใส่น้ำมันใหม่ เราจะผัดสามเกลือกันก่อนครับสามเกลือนี้เราจะผัดให้หอมก่อนแล้วก็ตักพักไว้ครับ สูตรนี้นี่เราจะมีการเคี่ยวน้ำตาลนะครับเราไม่สามารถผัด สามเกลอไปพร้อมกันได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะผัดแล้วก็ตักพักไว้ก่อนผัดพอมีกลิ่นหอมครับพอเราได้ส่งกลิ่นหอมครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตักพักไว้ครับ ผัดสามเกลอเสร็จแล้วเรามาเคี่ยวน้ำตาลต่อครับ เคี่ยวน้ำตาลเพื่อทำสีนะครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับผมจะใส่ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ใช้ไฟกลางครับ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับไม่ใส่ซีอิ๊วดำครับ เคี่ยวด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเราเปลี่ยนสีครับ คือก่อนน้ำตาลจะไหม้นะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่มันจะไหม้นะครับ พอควันเริ่มขึ้นนะครับ เสียงเครื่องบินมาอีกแล้วครับ จากสีน้ำตาลปกติแบบนี้นะครับสีน้ำตาลมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก่อนที่มันจะไหม้นะครับอย่าให้ไหม้ครับ ถ้าไหม้นี่ขมครับใช้ไม่ได้ต้องเททิ้งต้องเคี่ยวใหม่ครับ ก่อนจะไหม้มันจะมีเริ่มควันขึ้นคือมันช่วงมันร้อนจัดนะครับพอสีน้ำตาลเราเปลี่ยนสีเราเข้มขึ้น แล้วพอมีเริ่มมีควันขึ้นเนี่ยเราปิดแก๊สก่อนเลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมันจะมีอยู่ช่วงเดียวเท่านั้นครับ ที่มันจะใช้ได้นะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ก็อาจจะได้มีมีทิ้งน้ำตาลบ้างครับ แต่ก็มันก็ท้าทายดีครับสนุกดีครับลองทำไปครับ ครั้งแรกไม่ได้ครั้งสองได้ครั้งสองไม่ได้ครั้งสามก็ต้องได้ครับ สนุกครับทำอาหาร เนี่ยครับสีน้ำตาลก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ช่วงนี้ให้เราเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้นะครับ พอสีน้ำตาลเราเริ่มเข้มเตรียมตัวเลยครับ เริ่มมีควันขึ้นแบบนี้ครับ อย่าให้มันไหม้นะครับ เนี่ยครับสีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับควันมาเราปิดแก๊สเลยครับประมาณนี้นะครับ สีน้ำตาลเปลี่ยนนะครับได้กลิ่นน้ำตาลนะครับ ได้กลิ่นน้ำตาลไหม้หน่อยๆนะครับแล้วเราเตรียมใส่น้ำครับ ระวังมันกระเด็นนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราปิดแก๊สแล้วนะครับ ใส่น้ำไปลดความร้อนของมันนะครับ ไม่งั้นมันจะไหม้ต่อเนี่ยครับเห็นไหม เราก็จะได้น้ำตาลเข้มๆครับ สีน้ำตาลที่เขาเรียกว่าเคี่ยวน้ำตาลนะครับน้ำตาลก่อนจะไหม้นะครับ เนี่ยครับ หอมมากครับถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลแบบนี้จะหอมครับใช้แทนซีอิ๊วดำไม่ต้องใช้สีเลยครับ ไม่ต้องใช้ซีอิ๊วดำทำสีครับ เป็นพะโล้โบราณนะครับเคี่ยวน้ำตาล นี่ครับพอมันเย็น พอเราใส่น้ำลงไปพอมันเริ่มเย็นตัวอย่างนี้ครับเราก็ติดแก๊สขึ้นมาใหม่ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนครับเนี่ยครับ ก็จะได้สีสวยๆครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบก็ใส่น้ำปลาครับ เกลือป่นครับน้ำปลาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนะครับใครไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวได้ แต่เราจะใช้ซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาอย่างเดียวมันก็ไม่นัวมันก็ไม่อร่อยครับต้องมีเกลือช่วยด้วย ส่วนมากความเค็มนี่จะมีเกลือเป็นพื้นฐานนะครับ ใส่อย่างอื่นเพื่อรสชาติเพื่อปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลาอะไรพวกนี้ครับเราจะใส่เอาความเค็มอย่างเดียวไม่ได้ครับ กลิ่นมันก็จะแรงไป เราต้องเอาเกลือเป็นความเค็มพื้นฐานแล้วก็พวกนั้นมาปรุงรสต่อยอดครับ มันถึงจะทำให้อาหารเรากลมกล่อมอร่อยนะครับ ใส่สามเกลือลงไปเลยครับ สามเกลือที่เราผัดไว้ตะกี้นะครับ หอมมากครับหอมยั่วยวนมาก เสร็จแล้วก็ใส่ขาหมูที่เราทอดไว้ครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำเครื่องน้ำซอสของเรา สักแป๊บหนึ่งครับ ให้น้ำซอสเข้มๆเนี่ยครับมันซึมเข้าไปในขาหมู บางคนก็อาจจะนำเอาไข่ลงไปผัดด้วยนะครับแต่ผมไม่ไม่ไม่ผัดนะครับวันนี้ เพราะว่า ไข่มันมันจะแตกมันจะไม่สวยนะครับ ผมจะใส่น้ำเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวตอนตุ๋นนะครับ ตอนตุ๋นก็จะใส่ไข่ลงไปพร้อมเลยครับ ก็สีไข่ก็จะได้เหมือนกันครับไม่ต้องไม่ต้องนำลงไปผัดครับ บางทีเป็นไข่เก่าเป็นไข่ไม่ใช่ไข่ใหม่ไข่เก่าเราต้ม ไข่แดงมันโผล่ๆอยู่อย่างเงี้ยครับคนที่เคยต้มไข่นะครับ เราไปใส่ผัดแล้วก็ไข่แดงแตกออกมาก็ไม่สวยครับ นี่ครับผัดเคี่ยวไปสักพักนะครับ ให้มันส่งกลิ่นหอมแบบ ให้น้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในขาหมูเนี่ยครับ พอเราผัดมาได้ที่แล้วนะครับผัดมาสักพักจนส่งกลิ่นหอมยั่วยวนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปตุ๋นกันนะครับเราจะนำไปใส่หม้อหรือใส่กระทะทองเหลืองนะครับวันนี้ผมจะตุ๋นกับกระทะทองเหลืองนะครับ ใครไม่มีกระทะทองเหลืองก็ใช้หม้อครับ เทหมูที่เราผัดตะกี้นะครับ ใส่หม้อใส่กระทะทองเหลืองที่เราจะตุ๋นนะครับ ล้างรอยกระทะ เทลงไปด้วยครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้ท่วมครับ ผมก็จะใส่ไข่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับใส่ไข่ลงไปต้มพร้อมกันเลยไปตุ๋นพร้อมกันเลย ใส่ไข่เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้นะครับ อันนี้เป็นแบบชุดสำเร็จรูปนะครับเขาจะให้ซองมาแบบนี้เลยครับ เราก็มาเทใส่ถุงผ้านะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆครับ อย่าใช้ไฟแรงตุ๋นนะครับใช้ไฟแรงตุ๋นเนื้อหนังหมูของเราก็จะเปื่อยยุ่ยครับ ไม่นุ่มหนึบอีกครับ ให้มันค่อยๆสุกค่อยๆเปื่อย ไม่ต้องไปเร่งไปรีบครับใช้เวลาหน่อยขั้นตอนนี้ แล้วเราจะได้ขาหมูที่นุ่มหนึบ อร่อยครับ ระหว่างที่เราต้มไปนะครับถ้าน้ำมันแห้งนะครับน้ำมันงวดมันแห้งลงไปเราก็สามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆนะครับ เติมไปทีละหน่อยละหน่อยได้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบตอนที่เปื่อยแล้วนะครับ หลังจากผมตุ๋นมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง น้ำก็แห้งไปหลายรอบเติมน้ำไปหลายรอบนะครับผมเติมไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับไม่ได้เติมทีเดียวเยอะนะครับ สูตรที่ผมให้ไปนะครับเป็นแบบกระทะเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้หม้อตุ๋นแล้วก็ปิดฝาเนี่ยให้ลดน้ำลงหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินไปครับ เรามาเช็คกันดูนะครับว่ามันเปื่อยประมาณไหนแล้ว ดูหนังมันครับ เนื้อมันสุกอยู่แล้วครับ นะครับหนังนะครับ มันจะไม่เปื่อยเละนะครับมันจะมีความนุ่มเด้งแบบนี้ครับผมกดให้ดูครับ นะครับ มีความนุ่มเด้งที่ว่านุ่มเด้งสู้ฟันสู้ลิ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มานำไปทอดก่อนถ้าเราไม่ได้นำไปทอดก่อนเรามาต้มเลย เรากดอย่างเงี้ยมันจะแบะออกเลยครับ มันจะเละออกเลย เวลาเปื่อยนะไอ้นี่สุกนุ่มได้ที่แล้วครับ เนี่ยครับมีความนุ่มเด้งเนี่ยเรากัดเข้าไปแล้วแบบว่า มันได้อรรถรสในการกินนะครับ ครับก็ประมาณนี้ผมก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ นะครับ ไข่ก็ไข่ขาวก็จะแข็งๆนะครับถ้าคนชอบแบบแบบแข็งๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชอบไข่ขาวแข็งๆนั่นแหละครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบแบบไข่ขาวแบบกระด้างกระด้างนะครับ ก็ค่อยใส่ตุ๋นตุ๋นขาหมูไปสักพักแล้วก็ค่อยใส่ก็ได้ ไม่ต้องรีบใส่แต่นี่ผมใส่พร้อมกันเลยตั้งแต่ทีแรกเลยครับ ครับได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับพะโล้ขาหมูสูตรโบราณครับเสร็จเรียบร้อยครับหอมน่าทานมากครับ เดี๋ยวมาลองชิมความนุ่มมาลองชิมรสชาติกันดูครับ ขอแบบหนังก่อนครับ นี่นะครับความนุ่มเด้งนะครับ สุดยอดมากครับ นุ่มเด้งจริงๆเมนูนี้นี่ถูกใจแน่นอนครับสูตรนี้ลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ